สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ทำแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆ เพื่อนๆก็ทำได้ น่ารักน่ารักประหยัดริบบิ้นนะคะแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สามารถใส่เหรียญด้านหลังได้นะคะ หมุนเข้าไปแบบนี้นะคะ สามารถใส่เหรียญข้างหลังได้ หรือเพื่อนๆจะใส่ตอนวิธีทำก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีเหรียญนะคะ มีกรรไกร ริบบิ้นที่เราจะเสริมนะคะ เส้นเสริมจะเป็น ริบบิ้นสีแดง เป็นกากเพชร อีกด้านหนึ่งเป็นฟางแบบนี้นะคะ เราใช้ตา ระฆังนะคะ ขนาด สิบสอง มิลนะคะ เส้นที่เราจะใช้ต่อ เส้นหลักของเรานะคะ วันนี้เราจะใช้สีขาวนะคะ จำนวนสี่เส้น ขนาด สิบสอง มิล ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ ตัดปลายแหลมให้ได้แบบนี้ทุกอันเลยนะคะ ตัดทั้งสองด้านนะคะ ตัดสองด้านแบบนี้เลย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรียงริบบิ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เท่าๆกันแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง พับครึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งเราจะให้ห่างกันประมาณ สามเซนนะคะเพื่อนๆ ประมาณสามเซน ส่วนด้านท้ายนะคะ เราก็จะบีบให้เป็นรอยชัดเจนแบบนี้ บีบเลย บีบนะคะ ให้เป็นรอยแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะให้เส้นยาวอยู่ข้างบนเสมอนะคะ แบบที่เราทำนะคะ ง่ายๆเลย เราจะวางริบบิ้นไว้สองเส้นก่อนนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นมาสองเส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ นำเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ นำเส้นที่สาม มา คล้องเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ความยาว ความยาวนะคะ จะอยู่เส้นด้านบนเสมอทุกๆเส้นนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่เราจะนำมาสอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่ง โดยล้วงเอาเส้นที่สามออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ฐานสี่แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนถัดไป เราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนของทุกๆเส้นนะคะ ด้านล่างพับเฉียงขึ้นไปด้านขวาบน ด้านขวาพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ ส่วนเส้นนี้นะคะ เราจะนำมาสอดลอดผ่านช่องนี้นะคะ นำสอดลอดผ่านช่องนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะยกริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะเพื่อนๆเราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามให้ได้รูปแบบนี้นะคะด้านล่างก็จะเหลืออยู่สี่เส้นด้านบนจะเหลืออยู่สี่เส้นนะคะขั้นตอนถัดไปเราจะวางริบบิ้นนะคะ ลดริบบิ้นในมือให้เหลือสามเส้นเราจะวางเส้นที่ อยู่ฝั่งขวามือสุดและเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะเพื่อนๆเราจะวางลงไปแบบนี้แล้วเราก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทนนะคะสับวางกันแบบนี้นะคะ เราจะทำวนไปแบบนี้ให้ครบทั้งสามเส้นนะคะเส้นด้านล่างจะขึ้นมาอยู่ด้านบนเส้นด้านบนจะ ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็วางสลับลงไปเลย นะคะ เราก็หยิบด้านล่างขึ้นมาแทนนะคะ วางลงไปหยิบด้านล่างขึ้นมาแทน วางลงไปหยิบด้านล่างขึ้นมาแทนนะคะ แบบนี้ ในมือของเรานะคะเพื่อนๆในมือของเรานะคะ ในมือของเราก็จะมีอยู่สี่เส้นเหมือนเดิมนะคะเพราะเราวางสลับกันไปข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนข้างบนก็ขึ้นมาอยู่ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเส้นที่เหลือทั้งสี่เส้นนะคะเพื่อนๆเราจะสอดเก็บนะคะ เราจะ วางเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเนี่ยเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดเราจะวางลงไปแบบนี้นะคะใช้นิ้วกดไว้ด้านล่างนะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่ในมือสามเส้นแล้วนะคะขั้นตอนถัดไปเราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆด้านล่างจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีห่วงที่หนึ่งห่วงที่สองและห่วงที่สามนะคะ เราจะใช้เส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเส้นที่อยู่ล่างสุดนะคะเราจะสอดเพียงห่วงเดียวนะคะ สอดห่วงนี้เพียงห่วงเดียวนะคะ ขั้นตอนถัดไปเส้นที่สองถัดมาเราจะสอดผ่านสองเส้นโดยผ่านเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองนะคะ เราก็สอดไปเลย แบบนี้นะคะ เส้นที่สามเราจะสอดผ่านสามเส้นนะคะเพื่อนๆโดยผ่านเส้นที่หนึ่ง สอง สามนะคะ เราก็สอดผ่านไปเลย ดึงค่ะ แล้วเราก็รวบริบบิ้นนะคะเพื่อนๆรวบริบบิ้นเข้าหากันแบบนี้นะคะ รวบริบบิ้นเข้าหากันแบบนี้เลยนะคะ รวบเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับทุกๆเส้นนะคะ ดึงให้กระชับทุกๆเส้น นะคะ เราจะได้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้เป็นกลมๆแบบนี้ เกลียวเขาจะหมุนตามกันนะคะ ถ้าเราทำถูก เส้นทุกเส้นจะไม่เรียงซ้อนกันนะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งทุกๆเส้น พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงกระชับ ขั้นตอนถัดไปเราจะพาดริบบิ้นนะคะ เราจะพาดริบบิ้นไปสามเส้น โดยเราจะเริ่มเส้นไหนก็ได้ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะนับไปทางขวามือหนึ่ง สอง สาม เราก็พาดริบบิ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ พาดริบบิ้นแบบเนี้ยลงไปที่หน้า หน้าเส้นที่สาม เราจะทำวนไปทางขวามือนะคะ เราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม พาดลงไปค่ะ เราก็ทำต่อไปเลย หนึ่ง สอง สาม พาดลงไปค่ะ เราก็พาดแบบหนึ่ง สอง สาม พาดลงไปเลย เราจะทำวนไปแบบนี้จนริบบิ้นในมือของเราเหลือเพียงแค่สามเส้นนะคะ เราก็ทำเส้นสุดท้ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม พาดลงไปแบบนี้นะคะ ริบบิ้นในมือเราจะเหลืออยู่สามเส้นนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราจะใช้เส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะสอดเก็บนะคะ โดยเราจะสอดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงที่ติดกับเส้นที่เราวางลงไปสุดท้ายนี้นะคะ สอดแบบนี้ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดึงค่ะ เส้นถัดมานะคะ เราจะสอดสองเส้นนะคะเพื่อนๆ เราจะสอดแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง ดึงค่ะ เส้นที่สาม เราจะสอดผ่านสามเส้นนะคะเพื่อนๆ สอดผ่านแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โผล่ออกตรงนี้ ดึงค่ะ เราก็จะได้เป็นลูกส้มกลมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะดึง ถ้าไม่กลมนะคะ เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึง ดึงทุกเส้นให้เท่าๆกันนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกทีนึง ดึงให้กระชับอีกทีนึง ขั้นตอนถัดไปเราจะสอดเก็บนะคะเพื่อนๆ เราจะสอดเก็บ สอดเก็บเพื่อที่ให้ลูกส้มเรากระชับขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราจะสอดไปที่หน้าริบบิ้น หน้าเส้นริบบิ้นของตัวเองนะคะ สอดไปนะคะ โดยผ่านไปสามเส้นนะคะเพื่อนๆ โดยผ่านริบบิ้นไปสามเส้น สอดที่หน้าของตัวเอง เส้นของตัวเอง แล้วก็ผ่านไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็โผล่ออกดึงค่ะ นะคะ โผล่สอดที่หน้าเส้นของตัวเองนะคะ สอดที่หน้าเส้นของตัวเองผ่านไปหนึ่ง สอง สาม ดึงค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปทุกเส้นให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ สอดที่หน้าเส้นของตัวเองแล้วดึงนะคะ เพื่อเพิ่มความกระชับแน่นของลูกส้มของเราอีกทีนึงนะคะ แบบนี้นะคะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับเป็นลูกส้มกลมๆอีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนถัดไปเราจะเสริมด้วยเส้นเสริมนะคะ วิธีเสริมด้วยเส้นเสริมเราจะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดผ่านแบบนี้ นะคะเพื่อนๆ เราจะสอดไปตรงนี้นะคะ เพื่อนจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดไปตรงนี้ แล้วเราก็ให้ผ่านไปหนึ่ง สอง สาม แล้วโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะดึงให้เท่ากับเส้นสีขาวนะคะเพื่อนๆ เราก็ดึงให้เท่ากันเลย นะคะ แบบนี้นะคะ ดึงให้เท่ากันแบบนี้ เราก็ตัดนะคะ ด้านท้ายเราก็ตัดให้ชิดเลยนะคะ เราก็ทำต่อไปอีก สอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สอดแบบนี้ เราก็ดึง นะคะ ดึงไปเลย นะคะ ให้เท่ากับ ให้เท่ากับเส้นสีขาวนะคะ เราก็ตัด นะคะ เส้นถัดไปก็เช่นเดียวกันนะคะ ดึง ให้เท่ากับเส้นสีขาวนะคะ ตัดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่เสริมเส้นริบบิ้นเสร็จเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ พอเราเสริมเส้นริบบิ้นเสร็จนะคะเพื่อนๆด้านหลังจะได้แบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อง่ายต่อการสอดเราจะตัดริบบิ้นให้เท่ากันนะคะเพื่อนๆ พอสอดเสร็จปุ๊บเราก็จะตัดริบบิ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เส้นสีขาวและเส้นสีแดงเท่ากันนะคะเพื่อนๆตัดแบบนี้เลย นะคะ เราจะตัดให้เท่ากันเป็นปลายแหลมเหมือนกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ตัดแบบนี้เลยทุกๆเส้นเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูตอนตัดเสร็จเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พอตัดริบบิ้นให้เท่ากันหมดทุกเส้นแล้วนะคะเพื่อนๆปลายของเขาจะได้เท่ากันแบบนี้ทุกๆเส้นนะคะเพื่อนๆทุกๆเส้นปลายเขาจะได้เท่ากันแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะเพื่อนๆเราจะทำในส่วนของ ด้านในเนี่ยค่ะด้านในนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยเพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะเราจะเริ่มเส้นนี้ เส้นนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะนับไปนะคะเพื่อนๆนับไปเส้นที่สี่นะคะเพื่อนๆเรานับนี่คือเส้นหน้าเส้นที่เราทำนะคะเพื่อนๆเราจะทำเส้นนี้เราจะทำเส้นนี้นะคะเพื่อนๆหน้าเส้นที่เราทำนะคะเพื่อนๆก็นับไป นะนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเพื่อนๆหรือว่าเราจะนับไปฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเส้นที่สี่นะคะ เราก็จะสอดแล้วก็ให้ ให้เส้นโผล่ไปที่เส้นที่สี่นี้เลยนะคะเพื่อนๆเส้นที่เราทำนะคะคือเส้นนี้นะคะเราก็จะสอดตรงเส้นนี้นะคะเพื่อน นะคะเราจะสอดตรงเส้นนี้เดี๋ยวจะจับให้ดูชัดๆนะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้นะคะเราก็นับไปหนึ่ง สอง สามเราจะสอดเส้นนี้นะคะแล้วให้ริบบิ้นนะคะโผล่ไปที่ปลายเส้นเลยนะคะ คือโผล่ไปตรงนี้นะคะโผล่ไปตรงนี้ นะคะ เราทำเส้นนี้นะคะเพื่อนๆเราก็โค้งมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆโค้งมานะคะเราก็สอดไปเลยสอดแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆเส้นที่เราทำนับไปหนึ่ง สอดเส้นที่สี่นะคะเพื่อนๆสอดเส้นที่สี่ นะคะเส้นที่เราทำหนึ่ง หนึ่งนะเราไม่นับนะคะเส้นที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นถัดไปเราจะทำวนไปทางซ้ายนะคะเพื่อนๆแต่ช่องที่จะโผล่ก็คือโผล่ช่องที่ ช่องนี้นะคะช่องถัดมานะคะ เราก็สอดแบบนี้เลยโค้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆโค้งแบบนี้ สอด สอดแล้วก็ออกออกตรงนี้เลยนะคะออกตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งดึงให้แน่นนะคะดึงพอประมาณแค่นี้นะคะเพราะช่องสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นช่องที่เราจะสอดนะคะเส้นถัดมาเราทำวนไปทางขวามือนะคะ เราก็สอดเลยสอดแบบนี้นะคะ ดึงค่ะ เราทำเส้นนี้ต่อนะคะ สอดไปเลยสอดเรียงกันมาเส้นเขาก็จะโผล่ออกเรียงกันมาแบบนี้นะคะเส้นเขาก็โผล่ออกมาแบบนี้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งดึงกระชับมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นเส้นสุดท้ายนะคะ ดึงแบบนี้ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆดึงแบบนี้ทุกๆเส้นเลย นะคะ โค้งแล้วก็สอด นะคะ สอดเรียงมาเลยเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ช่องสอดเขาจะอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆถ้าเราดึงกระชับเราจะมองไม่เห็นนะคะ นะคะ แบบนี้เลยพอเราสอดเสร็จด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เขาจะเรียงกันออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเราทำถูก นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้เราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับทีละน้อยนะคะ ดึงทีละน้อยวนไปนะคะ ดึงทีละน้อยวนไปแบบนี้เลย เพื่อนๆอย่าดึงแรงทีเดียวนะคะ ดึงกระชับไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ดึงไปจนให้เส้นตึงทุกๆเส้นนะคะ ดึงให้ตึงทุกๆเส้น นะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราจะได้แบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆขั้นตอนถัดไป เราก็จะทำในส่วนของกลีบด้านนอกนะคะเพื่อนๆกลีบด้านนอกนะคะ เราก็ดึงออกมาเลยนะคะเพื่อนๆเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ดึงเส้นมาทางขวามือนะคะเพื่อนๆแล้วก็หมุนเป็นกรวยแบบนี้นะคะ ช่องที่เราจะสอดจะอยู่ถัดมานะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดึงเป็นกรวยนะคะเราก็ดึงลงมานะคะเพื่อนๆช่องที่เราจะสอดคือช่องนี้เราก็ดึงมาทางขวา ทำเป็นกรวยนะคะก็สอด สอดแบบนี้เลย นะคะเราก็ใช้นิ้วประคองด้วยนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ดึงมาทางขวาหมุนเป็นกรวย สอดค่ะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทุกๆเส้นเลยนะคะเพื่อนๆทำเหมือนกันทุกๆเส้นเลย ดึงมาทางขวาทำเป็นกรวยนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะวิธีทำเหมือนกันทุกเส้นนะคะ นะคะเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ดึง ดึงให้กระชับอีกทีนึงนะคะ นะคะเราจะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราจะใส่เหรียญตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆจะใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ หมุนเข้าไปตรงนี้นะคะหมุนไปตามเกลียวนะคะแต่เราจะไม่ใส่เพราะว่า เราทำเป็นตัวอย่างเราจะไม่ใส่นะคะขั้นตอนต่อไปเราจะเก็บด้านหลังนะคะเพื่อนๆเราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดทิ้งเลย นะคะ ตัดทิ้งเลย นะคะ นะคะพอเราตัดแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะสอดเก็บนะคะด้านหลังสอดเก็บแบบนี้ แบบนี้นะคะ สอดเก็บแบบนี้เลย นะคะ สอดเหมือนเก็บเหมือนกันทุกทุกเส้นนะคะ แบบนี้เลย เก็บแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆเก็บแบบธรรมดา แบบนี้นะคะเพื่อนๆด้านหลังจะได้แบบนี้ เราจะใส่เหรียญตอนนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเราก็หมุนเข้าไปแบบนี้เลย หมุนเข้าไปแบบนี้นะคะ หมุนเหรียญเข้าไปแบบนี้ แต่นี้เราจะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆจะใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะ นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ ง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ